แมทธิวเย็นไหมลูก แมทธิวอาบน้ำไม่ฝักบัว เออเย็นไหมครับแมทธิว แมทธิวเย็นไหม แมทธิวอาบน้ำฝนตกเหรอ เออเออ แมทธิวบอกว่าร้อนมากแม่จัดให้ผมหน่อยวะซ่านนี่ไงเห็นไหม ไม่ง้อฝนเลย ทำให้ตกเองก็ได้แมทธิวบอกใช่ไหมลูก แมทธิวครับแมทธิว จะเอ แมทธิวมันทำอะไรอาบน้ำเย็นหำเฉยเลย อาบน้ำเย็นหำเฉยเลย วิตายแล้วทีนี้ หนาวไหมนี่ พอหรือยัง เอ้า พอหรือยัง แมทธิว พอแล้วเนาะพอแล้วเนาะ พอแล้วเนาะเย็นแล้วเนาะบ๊ายบายครับ